สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับสิบเอ็ดนาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้ อ่าจาริกธุดงค์นะครับ
นี่โอ้โหสวัสดีครับพ่อกำนันครับท่านปลัดครับสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านโอ้โหมานั่งกัน นี่ฮะโอ้โหผมบอกแล้วว่าฝ่ายปกครองที่นี่เข้มแข็งจริงๆเห็นหรือยังฮะ นี่ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะ
ลืมชื่อ อ่ะนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับอ่าสิบเอ็ดนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์ออกจากวัดศาลาลัยนะครับ ในเช้านี้นะครับ
ยกไปครับยกตามไปนะครับ ท่านรอไว้นะครับ ยกเลยนะครับยกเลยครับ ยกถวายเลยครับยกถวายท่านเลยครับ
เผื่อผมด้วยด้วยพี่นัน เผื่อผมสองปุ๊ก
อ่านี่ฮะช่วยกัน
เออ หลวงตาให้สอง
ได้สมใจเลยอยากได้อยากได้สองก๊กนะ ก็สำหรับวันนี้นะต้องฝากพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่
นะครับพี่น้องก็ เมื่อกี้ก็บอกพี่นันเผื่อสองปกนะครับเหมือนกับหลวงตาท่านได้ยินเลยนะครับหลวงตาท่านเคาะ หัวให้พี่นันสองทีเลยนะครับเมื่อกี้
ว่า ท่านเดินธุดงค์ท่านไม่เกี่ยวกันไม่ใช่มาเดินเรี่ยไรนะเดี๋ยวหลายคนจะเอาไปเป็นประเด็นนะครับคนละเรื่องกันนะฮะ แล้วก็อย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะครับ ตลอดเส้นทางสิ่งของต่างๆที่นำมาถวายเนี่ยท่านไม่ได้เอาไปไหนเลยท่านมอบให้เป็นทานทั้งหมดนะท่านไม่ได้ขนอะไรไปเลยนะฮะจะเห็นว่า
นี่ครับ
ย่ามทั้งสองใบที่ ใส่เครื่องอัฐบริขารแปดของท่านเนี่ยนะครับก็นี่ไม่ได้ดราม่าว่าจังหวัดอื่นไม่ได้ทำแบบนี้นะแต่ว่าเป็นภาพที่งดงามจริง
เอา ไปตรงไหน นิมนต์ครับหลวงตา
เดี๋ยวจะมาว่าจังหวัด อื่นไม่ดีหรือไงอีกไม่ได้นะจะมาด่าผมไม่ได้นะ
อ่า
อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูว่าเป็นภาพที่งดงามเฉยๆโซเชียลก็แรงด้วยสมัยนี้ไม่ได้เลยต้องบอกกันไว้ก่อน อ่านั่งเลยลูกนั่ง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 เออนั่งให้หลวงปู่
นั่งลงตัวเล็กนั่งลงครับ วันนี้ก็มีนักเรียนนะครับได้มา ช่วยยกน้ำนะครับ
ศาสนาการใส่เอาไว้นะฮะ วันนี้เนี่ยบรรยากาศงานวัดบรรยากาศการทำบุญตักบาตรนะครับไป พระธุดงค์ท่านนานๆ
นั่งตัวตรงสองมือประเคนของเลยนะคะ หลวงตาท่านจะได้
ยกก่อนนะพี่นะ
นะคะท่านมีอัฐ
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับ
นะคะ
ครับ อ่า น้ำนี่มีด้านหลังมารับนะพี่นะครับ
ไปหยิบไปยกเลยนะคะ
วันนี้
ตัวเล็กวางลงได้ลูกหนัก หนูวางน้ำลงลูกหนัก
สาธุครับผมสาธุครับ ครับหลวงตาท่านได้เวลาจาริกธุดงค์นะครับเจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับออกจากวัดศาลาลัยนะครับ ในช่วงเช้าของวันที่แปดนะครับเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ในเช้านี้นะครับก็มีพี่น้องอ่า อ่าชาวอำเภอสามร้อยยอดนะครับและก็ อ่าพี่น้องหลายๆที่นะครับที่ได้มา ที่ได้รู้ข่าวว่าหลวงตาท่านจำวัดที่นี่นะครับแล้วชุดหลวงตาท่านจะออกธุดงค์เช้านี้นะครับ
สองรอบไม่เป็นไรฮะ
อ่าก็มา ร่วม
กระเป๋าค่ะกระเป๋า
ถวายน้ำนะครับถวายสิ่งของต่างๆมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับในช่วงเช้านี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับเป็นภาพที่ อ่าปลื้มปิติยินดีนะครับ กับพี่น้องเรานะครับชาวอำเภอสามร้อยยอด
นะคะพี่ถ้าท่านพี่อยาก
บรรยากาศสดๆนะบริเวณด้าน
อ่ะ สาธุครับผม
ศาลาลัยตำบลศาลาลัยอำเภอเสา
สาธุสาธุครับสาธุครับ
สามร้อยยอดแปดเจ็ดปากถึงเลยเลย
พี่ไม่ทันอึ้งจังเลยเราไม่เคยเห็นอย่างนี้เนี่ยสามร้อยยอด
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับ
โอ้ แบบจะหมดนี่ไปยาวเลยนะสจ แต่ละบรรยากาศนี่ภายในวัดนี่นะฮะบอกได้เลยว่า โอ้โหยังกับผึ้งแตกรังนะฮะข้างหลังนี่
สาธุสาธุครับ วางได้เลยนะพี่นะหลวงตาข้อรับแล้ววางได้เลยครับ
แหล่งเช็คอินได้เลยวัดนี้มีครบทุกอย่างจริง
<laughs> พี่น้องบอกว่าให้หลวงตาข้อหนักๆเลยนะครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยเมื่อวานก็โอ้โหแอบมานั่ง
สาธุสาธุครับผม
มาแล้วท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะ นี้ท่านติดภารกิจนะไม่สามารถที่จะมา
สาธุสาธุครับถอดหมวกด้วยพี่พี่ถอดหมวกให้ลูกด้วย อ่ะถอดหมวกรับพรครับสาธุครับผม
อากาศ โทรมาแล้วนะฮะ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับวางได้เลยนะครับหลวงตาขอรับแล้ว สาธุสาธุครับวางได้เลยครับวางได้เลยนะครับ
ยกได้ยกเลยนะครับยกน้ำถวายท่านสองมือนะครับ โมทนาบุญทุกท่านด้วย
สาธุครับผมสาธุครับวางได้เลยนะครับ ตัวนี้ให้ลูกไปดื่มเลยนะพี่ให้ลูกไปดื่มเลยครับ
อันนี้เอาไปเป็นยาของหลวงตาไปเลยครับ
อ่า สาธุสาธุครับ
หน้าอำเภอนะคะ เดินไปด้วยกันนะคะ
ระวังเรื่องเมาหลวงตานิดนึง พยายามอย่าเหยียบเมาหลวงตา
สาธุครับผมสาธุครับวางได้เลยนะครับวางได้เลยพี่วางได้เลยครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
น้ำมาวางไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีเด็กนักเรียนมาเก็บนะครับ
สาธุครับผมสาธุครับ
น้ำวางไว้ได้เลยนะครับ
วางได้เลยครับวางได้เลยนะครับ สาธุสาธุ
ใช้ไปเป็นน้ำมนต์ได้ขวดนึงนะพี่
สาธุสาธุครับ ตอนนี้ก็ออกจากด้านหน้านะครับ วัด ศาลาลัยแล้วนะครับ ออกจากหน้าซุ้มประตูวัดศาลาลัยแล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เจ้าที่หน่วย